เปิดโปรไฟล์ พีทกันตพร หวานใจ แก้มบุ๋ม ดีกรีทายาทผู้บริหารโรงพยาบาล ล่าสุดทางด้านนักแสดงสาวแก้มบุ๋มก็ได้สละโสดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกและเพื่อนๆที่ร่วมแสดงความยินดีกันเพียบ ประวัติพีทกันตพรแฟนแก้มบุ๋ม โดยว่าที่สามีก็คือพีทกันตพรหานพาณิชย์เป็นทายาทรุ่นที่สองของอาณาจักรบางกอกเชนฮอสพิทอลที่หลายคนรู้จักกันในชื่อโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รวมไปถึงโรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอลและโรงพยาบาลการุญเวชรวมทั้งหมด สิบห้า โรงพยาบาลซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นธุรกิจที่ใหญ่มาก พีทกันตพรเป็นลูกชายของท่านศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมหานพาณิชย์ซึ่งปัจจุบันได้รับตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาดหรือ Board of Director and Executive Management บริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัด มหาชน รับหน้าที่ตำแหน่งเป็นกรรมการตั้งแต่วันที่ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน พีทกันตพรหานพาณิชย์อายุเท่าไหร่ พีทกันตพรอายุ สามสิบหก ปี และแน่นอนว่าหากใครที่อยากติดตามชีวิตประจำวันก็สามารถเข้าไป follow ได้ที่ ไอ จี แอท พีซ ดอท การ